สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาอยู่ในทริคขั้วโลกเหนือกันนะครับใน Last Day on Earth นะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็น quest แรกเลยแล้วกันนะครับ ก็เป็นค้นหาเครื่องจักรค้นหาของอะไรพวกนี้แหละครับแต่ว่าครั้งนี้มันจะแตกต่างออกไปเพราะว่ามันอยู่ที่เต็นท์นะครับ เพราะว่าอยู่ที่เต็นท์เนี่ยมันก็ถ้าเป็นแบบนี้นะครับมันจะมีอยู่2ที่เว้ย ก็จะมีตรงนี้แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับที่เป็นโขดหินด้านหลังนู่นนะครับ แต่บางที ก็คิดว่าอาจจะมี เป็น ที่ซ่อนอะไรพวกนี้นะครับ ให้น้องหมามุดเข้าไปนะครับก็จะมีอีกตรงนี้นะครับ กรณีที่ซอมบี้มันชุกชุมนะครับ แต่ว่าของผมที่เห็นก็คือไม่ได้ชุกชุมมากนะครับต่อไปเลยก็คือ ล่าหมูป่านะครับ หมูป่าตัวนี้ รู้สึกว่าไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยนะ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ แต่ว่ามันจะมีเรื่องแปลกๆอยู่ก็คือว่าหมูพวกนี้ครับมันจะเดินออกจาก map เว้ยมันจะเดินออกจาก map แบบนี้เลยครับเนี่ยเห็นไหม แล้วเราก็ต้องพยายามฆ่ามันแต่ว่าไม่ใช่นะครับผมคิดผิดเว้ย คือถ้ามันเดินออกจาก map นะครับ มันก็จะแบบไม่สนใจเราอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ามันไม่ชนกำแพงเกาะมันก็จะหนา แต่ว่ามันจะมาเรื่อยๆนะครับ มันจะมาเรื่อยๆจนกว่าเราจะทำ quest เสร็จนะ ประมาณนี้แหละ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับนะถ้ามันเดินออกจาก map ก็ไม่ต้องไปตามมันก็ได้นะ ต่อไปครับโอ้อันนี้ที่ซ่อนของ อันนี้ง่ายเลยครับ ที่ซ่อนของมันน่าจะไม่เหมือนกันมั้ง มันไม่ได้ให้เข้าไปเก็บกล่องนะครับ มันเป็นเนี่ยตัวนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยว่าถ้าเราเอา skin รถที่มันใหญ่ที่สุดเนี่ย มันจะทำ bug ได้หรือเปล่านะครับ มันก็จะมาทำ bug เนี่ยตรงด้านหน้านี่เลย เพราะว่าถ้าเจอซอมบี้ธรรมดาก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเจอซอมบี้แบบนี้ก็โอ้ยากระดับหนึ่งเลย โอ้ที่จัดการยากซะด้วยครับ ถ้าเราไม่เห็นกล่องพวกนี้นะครับ ให้กดตรงที่ quest ตรงนี้นะครับ มันก็จะชี้ลูกศรไปผมไม่ทันสังเกตเลยนะ แต่ว่าอาจจะมีคนสังเกตอยู่นะครับแต่ว่าผมช่วงแรกๆผมไม่สังเกตเลย ถ้าหาไม่เจอก็กดตรงนี้ได้นะครับ มันก็จะชี้ไปอะไรพวกนี้ แล้วรอบที่2เนี่ยผมจะไม่สนใจเลยน่าจะถึงมั้งรอบ2น่าจะถึงนะครับ รอบแรกไม่น่าถึง รอบ2ก็คือเพ่นเลย ผมว่าเอารถมาจอดก็น่าจะจอดได้เหมือนกันนะจอดทำบั๊กอะไรพวกนี้นะ ตีพวกนี้นะเพราะว่ารถคันนี้มันใหญ่ไง ต่อไปคุยกับชาวนา อันนี้เอาง่ายๆเลยก็คือ เผาพวกเนี่ย พวกหญ้าพวกอะไรพวกนี้อ่ะ ก็ง่ายๆเลยครับ อย่างแรกก็คือมาตรงนี้แล้วก็อย่าเพิ่งไปเผานะครับซอมบี้มันจะมาเยอะอะไรพวกนี้แต่ว่าของผมก็จะไม่ได้ มาจนแบบหมดทุก quest อะไรพวกนี้นะครับ แบบ quest ที่มันทำ trick ได้อะไรพวกนี้นะครับ ธรรมดาก็อาจจะไม่ต้องอะไรพวกนี้นะครับพอนี่แล้วก็ไปเผาเลยนะครับ แต่ต้องระวังนะบางทีมันอาจจะเล็งไปหาซอมบี้นะครับ แต่ว่าเราก็ยังได้อยู่ดี มันยังได้อยู่ดีนะครับ เผา แล้วก็รอจนกว่า มันจะมีดาวขึ้นมา ค่อยออกจาก map โอเค แค่นี้เองครับ คือเราไม่ต้องฆ่าซอมบี้อะไรเลย แล้วก็ไม่ได้โดนหนักขนาดนั้น ต่อไปนะครับ สังหารซอมบี้เว้ย สังหารซอมบี้นี่มันก็แล้วแต่นะครับว่าสังหารยังไง แต่ว่าของผมเนี่ย ก็จะแบบนี้เลย ก็จะเอามาจอดอย่างนี้ แล้ว พอจอดอย่างนี้แล้วนะครับ ก็จะไปล่อมาแล้วก็เอามาตีอะไรพวกนี้แต่ใช้คบเพลิงตีก็ได้นะ หรือว่าจะ ตีทีละตัวก็ได้ตีทีละตัวผมมองว่าประหยัดกว่านะ แต่ว่าถ้าล่อมาแบบนี้ก็ยังไงดีอ่ะสำหรับคนที่ไม่มีเวลามั้ง สำหรับพวกที่เวลตันอะไรพวกนี้เวลตันเขาก็ไม่น่าทำกันนะ มีแต่ผมนี่แหละผมว่าทำอะไรพวกนี้นะครับ คือล่อมาเยอะๆแล้วก็บึ้มเลยทีเดียวเลย ส่วนมากเปลืองชุดนะครับทำแบบนี้เปลืองชุดเปลืองยานะครับ อาวุธก็ ถ้าไปได้ไกลระดับหนึ่งก็ไม่น่านะ ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร สิ่งที่ยากก็คือมันเล็งยากนี่แหละครับ คอยอะไรพวกนี้ คอยเผาไปนะคือมันใช้ได้นะ ถ้าเป็นตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ เราสามารถใช้คบเพลิงตีไปได้อะไรพวกนี้ ถ้าเป็นตัวอ้วนก็ไม่ไหวครับ แต่ว่าถ้าเป็นแบบตัว พวกนี้ตัวอ้วนไม่ได้นะครับ กับหมูป่าก็ไม่ได้ แต่ว่าถ้าเป็นแบบ ตัวธรรมดาอย่าง ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับ เราสามารถใช้คบเพลิงตีได้นะครับ อันนี้ก็ถ้าใช้คบเพลิงตีเนี่ยประหยัดแล้ว อันนี้ประหยัดแล้วนะครับ แต่มันก็เล็งยากอยู่นะครับ ต่อไป เก็บกู้ เสาอากาศ อันนี้เป็น quest เดียวเลยน่าจะไม่ยากมาก ก็หาตรงที่มันไม่ชุกชุมอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็เปิดเลย <laughs> แต่บางทีมันก็มาเกือบหมดเลยก็มีนะครับ อันนี้ไม่ใช่ trick แล้วแต่โชคแล้วกันอันนี้ <laughs> ถ้าหาไม่เห็นก็เหมือนเดิมครับ แต่อะไรที่ quest นะครับ มันก็จะนำทางไป โอ้ อันนี้กวาดล้างเหรอ เผื่อใครที่มีไอ้นี่นะครับ บึ้มเลย ทีเดียวเลยนะครับ ลูกซองไม่โดนตัวเองนะครับ ไม่เหมือนกับ AK นะครับ แต่ว่าใครจับจังหวะดีๆก็แป๊บเดียวนะ บึ้มอุ้ยถ้ามันเล็งหมาป่านี่คือจบเลยนะเนี่ย <laughs> ถ้ามันเล็งหมาป่าแล้ว เดี๋ยวหมาป่ามันชอบพวกสัตว์ป่าไม่ใช่หมาป่าพวกสัตว์ป่านี่มันชอบวิ่งผ่านตอนที่จะใช้ skill อ่ะ ตายแน่ต่อไป วินิโก้ เหมือนกันกับยักษ์เลย ยักษ์ มันมียักษ์น้ำแข็ง แล้วก็จะมียักษ์น้ำแข็งมันใช่ตัวทดลองหรือเปล่าไม่ใช่นะครับต้องบอกว่ายังไงดีเป็นเจ้ายักษ์แล้วก็จะมีเวนดิโก้แล้วก็จะมี อะไรไม่รู้อะที่อยู่เสาสัญญาณนั่นแหละ <laughs> นี่แหละคือบอสที่นี่ ก็อาจจะเจอได้เป็นบางครั้งนะครับที่นี่รถเนี่ยมันช่วยได้อยู่ระดับหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่ายังไงดี คือตอนนี้ ประหยัดมั้งประหยัดนะครับก็อันนี้ช่วยได้นะ เดี๋ยวลองดูกันดีกว่าว่า คบเพลิงเนี่ยมันจะช่วยได้ไหมคือคบเพลิงไม่มีทางโมเดลแม่มดนะเนี่ย แม่มดเนี่ยตีไกลนะเฮ้ย เห็นไหมครับไม่ได้ คือนัดต่อนัดเลยโอ้ยไม่ไหวครับทีละ14มันก็ดูดทีละ14อะไรพวกนี้แต่ว่าหอกได้นะแต่ของผมไม่ครับเอาเป็นปืนเนี่ยยิงไปทีละเล็กละน้อยขอแค่มันไม่ดูดคืนก็พอแล้ว แต่ไอ้บั๊กเนี่ยทำยากเหลือเกินผมว่าไปจอดใกล้ๆมันแล้วก็วิ่งอ้อมรถเนี่ยยังจะง่ายกว่าอีก <laughs> โอเคเสร็จแล้ว ต่อไปครับ สังหารเจ้ายักษ์นะครับ ยักษ์เยือกแข็งอ๋อไม่ใช่ ยักษ์น้ำแข็งสินะ อันนี้จอดไม่ได้นะครับถ้าหมามันอยู่ด้านหน้าเนี่ยมันจอดไม่ได้นะครับบางทีก็ไปที่ สถานีตำรวจอะไรพวกนี้ก็มีปัญหาอยู่นะครับเอาน้องหมาไปด้วยอะไรพวกนี้ ต้องเอามันออกหน่อยนะครับเพราะว่าถ้ามันไปตันทางอะไรพวกนี้รถมันจอดไม่ได้ ต้องลองแล้วอ่ะ นี่ก็ยักษ์ครับอุ้ยเลือด1,100แต่ว่าเกาะไม่หนามาก เรียบร้อยติดกับดักซะแล้วเดี๋ยวลองคบเพลิงลองคบเพลิงได้ไหมมันไม่มีทาง พวกนี้มันตีไกลพวกนี้อ่ะ มันไม่มีทาง โอ้ก็ต้องยอมแล้วก็ต้องใช้นี่แหละปืนพลุเนี่ยยิงไป ขอแค่ไม่โดนตีว่ามันตีแรงอยู่นะครับหรือว่าชุดเกราะผมไม่ดีวะ ไม่น่าใช่มันตีแรงระดับหนึ่งเลยนะเนี่ย โอเคจบ แค่นี้เอง สะบักสะบอมแล้วครับ <laughs> มีแต่เราเท่านั้นแหละที่แทบไม่เป็นอะไรเลย ต่อไปนะครับ อันนี้น่าจะหมดทริคแล้วมั้งทริคนี้ น่าจะทุกคนก็น่าจะรู้กันนะครับผมก็ไม่น่าแล้วแต่ว่าเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับนะ ตรงนี้มัน ใช้คบเพลิงได้คบเพลิงคือปืนไอ้พวกนี้ก็จะหมดไม่เยอะในช่วงแรกๆ ถ้าตีแบบนี้นะครับถามว่าตีแบบนี้มันยากไหมเหรอมันก็เหมือนกับตัวที่อยู่ที่ฟาร์มเลยนะครับ สไตล์เดียวกันครับสไตล์เดียวกันแต่ว่าที่หอสัญญาณนั้นมันเกินมนุษย์มนาเกินไปอ่ะ พอถึงระดับหนึ่งมันก็จะเกาะน้ำแข็งมันก็จะละลายแล้วมันก็จะเริ่มใช้ skill ละ ระยะไกลแล้วเริ่มใช้ skill แล้วเนี่ยแล้วก็ปืนสาดไปได้ รู้สึกว่าช่วงหลังๆนะครับมัน พอถังน้ำมันอะไรพวกนี้ระเบิดใส่มันแรงอยู่นะในช่วงแรกๆก็อาจจะไม่ได้แรงมาก หลบหลังนี้ป่ะ หลังนี้ แต่ต้องระวังนะตอนที่มันโดดมาแล้วผมโดนนี่เนี่ยตุ้มเลยครับตายเลยบัตรบังเกอร์ซีเก็บไหม มีเก็บบัตรบังเกอร์ซีด้วยจะไปลงบังเกอร์ซีในอนาคตผมว่าเกมนี้ปิดก่อนแหละผมว่าคุณลองคิดดูดิบังเกอร์ C นะครับ A ตอนนี้มีแค่ B เท่านั้นโอเคข้าวของก็มีประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวขอลองอีกครั้งหนึ่งก่อนว่ามันจะเปลี่ยนไหมมันเปลี่ยนเนี่ยนะ ประมาณนี้เลยอ๋อส่วนเรื่องบังเกอร์นั่นเหรอครับแล้วแต่ทุกคนเลยนะบังเกอร์ C เนี่ยยังไปไม่ได้แน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแต่ trick ที่เอามาฝากกันก็มีประมาณนี้เลยนะครับก็บาง trick เนี่ยทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับ บ๊ายบาย